ขึ้นจุดแดงๆ ใช่ใช่ อ่า
สำหรับแขกรับเชิญที่จะมาร่วม Happy Together กับเราในช่วงนี้เป็นสามหนุ่มหล่อค่ะ
ผมพูดจริงๆพูดตรงนี้แล้วว่าคราวนี้เราไม่พลาดแน่ ครั้งที่แล้วก็ประกาศสามหนุ่มหล่อแล้วไม่ใช่เรา แต่นี่มันเทปท้ายๆแล้วครับผม รับรองยังไงก็ต้องเป็นเรา อุ้มบรรยายสรรพคุณพวกพี่
ต้องขอโทษพี่ๆทั้งสามคนอีกทีหนึงค่ะพี่ เพราะว่าสามหนุ่มหล่อที่อุ้มหมายถึงไม่ใช่พวกพี่ค่ะ แต่ว่าเป็นการลิสโตโน่ค่ะ
คือถึงแม้จะเป็นการริโตโน่ยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ระแคะระคายอะไรกับหน้าตาของผมเท่าไหร่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเดินสยามพารากอน เดินมาบุญครอง เดินเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เนี่ยนะฮะหลายๆคนก็ทักผมว่าเอ๊ะทำไมหน้าเหมือนริจังเลย
ใช่ใช่ใช่หน้าเหมือนฤทธิ์ที่ไม่ได้ทำนาฤทธิ์สีดวง
หน้าเนี่ยปวดไปหมดเลยมีเม็ดขึ้นไอ้บ้า
ไม่ได้หนังหน้าแกไม่ได้จะไปเปรียบเทียบกับฤทธิ์แต่พี่นี่ชัดเจนมากเพราะว่าเดินไปไหนคนชอบทักผิดทักถูกเขาคิดว่าพี่เป็นโตโน่
โตโน่โอ้ยนี่โตไปแล้ว
แหมคุณอาไม่น่ามาพูดเรื่องวัยกับผมเลยนะ
ไม่ทันแล้วโตไปแล้วโตไปโตไป
คุณอาแล้วคุณอาเหมือนใครคุณอาเป็นใคร
ผมจะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากกันเท่านั้น
คุณอาเป็นกันยังไงเป็นกันยังไง
อ้าว กันตับไง
กันกับตัน
ไม่ใช่กันตับธรรมดาด้วย
อ้าวยังไงครับ
กันตับตับ
อาเดี๋ยวก่อนอาเป็นพระเอกนะอาเป็นพระเอกเอ็กแซกซิเนโอมานานนะ ภาพลักษณ์มีไหม
ทำได้เพื่อแฟนๆละครที่อารักเยอะ แต่ให้อาทำบ่อยนะมันเสีย picture
โอ้โหคุณอานี่
เป็นไงล่ะ
จัดเต็มทุกดอกเลยนะคุณอา
บอกแล้วไม่ธรรมดาครับผม
จุดนี้ทางเรารู้สึกว่าปวดสมองนะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าคนผู้ชมทางบ้านก็คงจะอยากเห็นตัวจริงเสียงจริงแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวจริงของกันริตโตโน่ค่ะ
เอาที่ยืนเปรียบเทียบกันเป็นคู่แฝดเนี่ยเหรอ
ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนดูการแต่งตัวดูต่างกันตรงไหนหน้าผม
ประธานโทษนะ คือโอเคด้วยความแล้วแบบเอาหน้าเขาไปวัดมีใกล้ๆอยู่ในบ้านแต่ว่าถ้าดูจากการแต่งตัวเนี่ยคือเขาแต่งวัยรุ่นไปหมดเลยนะวัยรุ่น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 นี่ก็วัยรุ่นคุณอานี่สูตรเจ้าคุณมาเลยอะ
ทำไม ต่างกันตรงไหน
ดูจากทรงเมเจ้าคุณธรรมดาเป็นสูตรเจ้าคุณปู่แล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้ตายแล้วไหมเขาลง
ชุดแบบนี้เนี่ยนะ อาเคยผ่านมาหมดแล้ว เสื้ออย่างนี้เกงอย่างนี้นะอาพับเก็บอยู่ที่บ้านแล้ว ผ่านมาหมดแล้วไม่ใส่
ก็เลยจัดชุดมันเลื่อมขนาดนี้มาเลย
พับเก็บ
ผมพูดจริงผมมองคุณอาไกลๆนี่ผมนึกว่าคุณอาเป็นงูเหลือมเลยนะ
แต่ชุดนี้มีข้อดีนะครับ
ทำไมครับ
มดไต่ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ลื่นปีนลื่นปีนเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามังกรทองอาก็ปลอดภัยจากมด
เอาแล้วยังไงคุณอาชุดนี้เป็นไง
ฮะชุดนี้เลยครับบอกก่อนว่าคนธรรมดาใส่ไม่ได้นะครับชุดนี้
ต้องมีอายุเท่านั้นครับ
ถูกต้องโน่ โน่ปกป้องอาด้วย
ใจเย็นครับ
โอ้ย
พี่รักษาภาพลักษณ์นิดนึง4 วันนี้กะจะหาทุกวันเลย พอแล้วพอเผาเดี๋ยวตกงานกันหมดนะ
บอกแล้วอย่าให้อาเล่น
ตลกไปแล้วคุณกัปตัน
คุณอานี่ฮาไม่เว้นวรรคเลยอ่ะ
เพื่อผู้ชมที่อารักอาทำได้
แต่เป็นคุณอาจริงผมจำได้เพราะว่าบุกหนาหน้าฝนเขาได้เป็นคุณอาคุณเลย
ครับ
คุณอาธานีครับผมเรื่องล่าสุดครับที่จบไปเล่นเป็นคุณอาของพี่นิวอาชัด
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นอาโตโน่กันแล้วเป็นอานิวกันแล้วเรื่องหน้าเป็นอาอะไรครับ
เรื่องหน้าก็อากงครับ
อย่าพูดให้พี่ได้ยินอีกอย่าพูดอย่างนี้กับคุณอาของพี่อีกถูก
ทีมงานไม้เท้าที
เลย มาพูดกันแบบนี้ นักแสดงเนี่ยทำได้ไหมอย่างอาทำได้ไหมสามคนเนี้ย
อะไรฮะอะไรฮะ
ตีลังกาได้ไหม
ตีลังกาได้เหรอ คุณอาโชว์ตีลังกาเหรอ
ตีลังกาได้ไหม
เอาดูเลย
แหวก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 
เล่นละครเคยเล่นไหมบูเบิร์ดเล่นไหม
สมมติฉาก action ฉาก action
ขนาดนั้นเลย
มา น่าห่วงอนาคตด้วย
ลูก
หลบไล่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 
องศาคือ
ของแขนพระเอกแช่นิ่งอยู่อย่างนี้
ใช่ ถ้าเล่นเป็นตำรวจเรียกว่า perfect
ครับ ยอด
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมสงสัยอย่างเดียวคุณอาจจะโพสต์นานขนาดนี้ทำไมครับ
ครับ
พอแล้ว
เส้นยึด
ช่วยแกะอ่าน โอ้ยตายตาย
โอ้ย
โอ้แล้วมันไม่คุ้มค่ารักษา
คุณอาเขาทำไมต้องลงทุนขนาดนี้
ใช่ใช่สงสัยคุณอาทำไมคุณอาลงทุนขนาดนี้คุณอาต้องการอะไรอะคะ
ก็อาก็แค่อยากจะได้เสียงกรี๊ดจากแฟนคลับของกันริโตโน่บ้าง
โอเคนะครับอาในเมื่ออาเวลาโกงข้างหน้าก็อามาเอา
ก็เป็นตัวอย่างให้ดูไงว่าเป็นนักแสดงรุ่นพี่ก็ต้องลงทุนทุ่มแรงทุ่มกายทุ่มใจอย่างนี้
ใช่
ค่ะ
อาใส่ได้ดีกว่าผมอายเขา
ไม่เป็นไรแต่พูดจริงฉันภูมิใจในคุณอาจริงปีหน้าผมเห็นภาพเลยคุณอารับรางวัลศิลปินแห่งชาติแน่นอน
ขนาดแน่น คุณอาครับรับรางวัลอย่าลืมใส่กางเกงตัวนี้ไปรับด้วยนะครับ
เล่นกันไปเล่นกันไป
น้ำโสมได้ยังอ่ะ อะไรฮะอะไรฮะ
นี่
ไกลเลย
เดี๋ยว นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนี่ยังไม่ได้เป็นการโชว์เลยนะ
เฮ้ยนี่น้ำจิ้มเหรอเนี่ย
น้ำจิ้ม
วันนี้แน่นมากเลยนะเนี่ยตายแล้ว
นี่หน้าตา
ของจริงตายก่อน
คือที่เราเชิญสามหนุ่มออกมาเนี่ยวันนี้เขามีโชว์มาให้พวกเราได้ดูกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับพร้อมหรือยังคะ คุณอาพร้อมไหมคะ
พี่
คุณอาไม่เกี่ยวคุณอาไม่ได้คุณอา
คุณอาพร้อมพวกพี่พร้อมแต่ว่า โชว์ของพวกผมเนี่ย คือพอพวกผมมาคุยแล้วเจอกับพวกคุณอาที่เป็นในสภาพนี้เนี่ยคือ มันอย่าเรียกว่าโชว์ดีกว่าครับผม ตอนแรกพวกผมเนี่ยจะเข้ามาคุยกันตลกตลกแต่ว่าเจอคุณอาไปถ้าจะให้ดีเนี่ยผมขอกางเกงของคุณอาเลยแล้วกัน ครับจะได้ขำของคุณอาบ้าง
แล้วก็มีผ้าใส่สูทด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ใส่ไม่ได้ใส่ตัวนี้ปั๊บปีหน้าต้องรับศิลปินแห่งชาติ
น้ำท่วมเนี่ยคุณอาอย่าใส่ชุดนี้ไปช่วยเขา
ทำไมครับ
มันให้มันเป็นงูเขียวกินมันบ้าง เก็บเอาไว้เก็บไว้คุณอาเก็บไว้
เด็ก
เอาให้เขาลง เอาละครับพี่ครับไม่เป็นไรเวลาของคนมีอายุแล้วครับ ต่อไปเป็นเวลาของเทพบุตรทั้งสามของ
ไม้เท้าแล้วก็คุณอาเชิญครับผม
ถ้าเด็กมันมาแรงขั้นนี้เราไปซดน้ำขิงดู
คือจริงๆแล้วอาขึ้นนะแต่ขาข้างนี้ขยับไม่ได้ครับ
รายการเมื่อกี้
เอาส่งเขาโชว์เลยส่งเขาโชว์เลย
งั้นตอนนี้เราจะให้คุณอาเนี่ยไป